วัตถุ ปากวัดด้านนอกใช้วัดขนาดหรือเส้นผ่านศูนย์กลางด้านนอกของวัตถุ สกรูล็อกจะใช้ล็อกตัวเวอร์เนียร์หากเราเลื่อนตัวปากวัดจนได้ระยะที่ต้องการ สเกลเวอร์เนียร์เป็นค่าที่บอกเป็นหลักทศนิยม โดยแต่ละขีดจะมีค่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร ขึ้นอยู่กับเวอร์เนียร์แต่ละรุ่น ปุ่มเลื่อนสเกลจะช่วยให้ควบคุมการเลื่อนวัดขนาดได้ง่ายขึ้น สเกลหลักจะแสดงค่าที่เป็นหน่วยมิลลิเมตรหรือนิ้วขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่น ปากวัดความลึกใช้ในการวัดความลึกของรูในวัตถุ โดยการอ่านค่านั้นสามารถดูได้ดังนี้ ให้นำเวอร์เนียร์วัดขนาดวัตถุที่ต้องการ โดยปรับให้เวอร์เนียร์แนบกับวัตถุให้พอดี การอ่านค่าให้เริ่มอ่านจากสเกลหลัก โดยดูว่าเลขศูนย์ที่สเกลเวอร์เนียร์นั้นหยุดอยู่ที่ขีดใดบนสเกลหลัก จากภาพขีดเลขศูนย์เลยเลขสองแต่ไม่ถึงเลขสามและขีดเลขศูนย์เลยขีดจากเลขสองมาหนึ่งขีดแต่ไม่ถึงขีดที่สอง ดังนั้นค่าที่อ่านได้จากสเกลหลักนั่นก็คือ ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนั่นเอง จากนั้นดูขีดบนสเกลเวอร์เนียร์ว่าขีดใดตรงกับขีดบนสเกลหลัก จากภาพขีดที่ตรงกันก็คือขีดที่ถัดจากเลขสองมาสามขีด วิธีอ่านค่าจากขีดดูได้ดังนี้ หลักทศนิยมแรกให้ดูเลขบนสเกลเวอร์เนียร์โดยดูไปทางซ้ายมือของขีดที่ตรงกับสเกลหลัก จากภาพคือเลขสอง ดังนั้นทศนิยมแรกคือ ศูนย์จุดสอง หลักทศนิยมที่สอง ให้นับขีดที่ถัดจากเลขสองบนสเกลเวอร์เนียร์นับไปจนถึงขีดที่สเกลเวอร์เนียร์ตรงกับสเกลหลัก จากภาพจะนับได้ สาม ขีด หลังจากนั้นดูความละเอียดบนสเกลเวอร์เนียร์จากภาพคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตร นำ ศูนย์จุดศูนย์สอง คูณ สาม จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หก เป็นหลักทศนิยมที่สอง เมื่อนำ ยี่สิบเอ็ด มารวมกับ ศูนย์จุดสอง และ ศูนย์จุดศูนย์หก เท่ากับว่าท่อเหล็กตัวนี้จะมีขนาดวัดนอกที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองหก มิลลิเมตรนั่นเอง การใช้เวอร์เนียร์นั้นจริงๆแล้วไม่ได้ยากเลยครับ อย่าลืมวัดเหล็กก่อนซื้อจะได้ไม่